ดา เอ็นโดรฟินนอนแช่น้ำสวีวีวีกลางแจ้งกับ เดนนิส ไทคูน ซึ่งแน่นอนว่าพอเปิดตัวก็ต้องมีภาพเด็ดๆมาให้ดูเป็นเรื่องธรรมดา เติมความหวานแบบนี้ สาวดาก็ไม่พลาดที่จะเก็บเอาภาพถ่ายช็อตฟินมาลงบนไอจีให้แฟนคลับได้ร่วมดื่มด่ำโมเมนต์แห่งความเสียวไปแบบพร้อมๆกัน โดยหนึ่งในภาพเด็ดดวงชวนให้น่าสงสัยก็เห็นจะเป็นภาพแช่น้ำในอ่างกลางแจ้งท่ามกลางธรรมชาติของทั้งคู่ ที่มองมุมไหนแซบเวอร์น่าจะมี something ต่อ แทบลืมโฟกัสความสวยงามของวิวรอบข้างต่อ มันต้องมีอะไร ในกอไผ่แน่นอน อากาศพาไปจัดหนักจัดเต็มโอเคโปรเปลไหม
ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหูก็เลยหาดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์